สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว รับถล่มทลาย ราศีพฤษภ ชัดๆ ดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับท่านที่เกิดในราศีพฤษภค่ะ ชาวราศีพฤษภหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนนะคะ มาเริ่มกันเลยที่เรื่องของหน้าที่การงานค่ะ ฟิตซ้อมร่างกายไว้ก่อนได้เลยนะคะ สำหรับชาวราศีพฤษภ เพราะว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถือว่าเป็นปีที่งานเข้ามาแบบถล่มทลาย งานเยอะงานหนักขอให้บอก เพราะชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์ เหมางานทั้งหมดมาไว้ที่ตัวเองนอกจากนี้ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงก็มีค่อนข้างมากเช่นกันค่ะ หากวางแผนในเรื่องของการย้ายงาน ออกงาน มีสิทธิ์ได้ย้ายสูงมากๆ หรือถ้าอยู่องค์กรเดิมก็มีโอกาสได้โยกย้ายภายใน ส่วนเจ้าของกิจการมีโอกาสปรับปรุงเปลี่ยนแปลงธุรกิจของตัวเอง เป็นช่วงแห่งการพัฒนาเพื่อไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ซึ่งต้องยอมเหน็ดเหนื่อยในช่วงแรกๆ เรียกว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวาน เพราะผลแห่งความสำเร็จจะตามมาให้ภายหลังนะคะ ทีนี้มาต่อกันที่เรื่องของการเงินโชคลาภค่ะ ความรวยมาเยือนชาวราศีพฤษภแล้วนะคะ โดยเฉพาะในช่วง สาม เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงมีโอกาสยิ้มรับทรัพย์รับเงินก้อนใหญ่ค่ะ พอหลังจากนั้นดวงชะตาจะเปลี่ยนแปลงไป ชีวิตจะเกี่ยวข้องกับการใช้เงินก้อนใหญ่ เช่น การนำเงินไปลงทุน การนำเงินไปพัฒนาธุรกิจ การวางแผนซื้อทรัพย์สิน ซื้อบ้าน ซื้อรถ เป็นต้นค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะจะทำให้ชีวิตมีความมั่นคงมากกว่าที่ผ่านมา ขออย่างเดียวคือ ชาวราศีพฤษภควรวางแผนการเงินให้รัดกุม เท่านี้ก็สบายๆแล้วค่ะ ทีนี้มาดูเรื่องการลงทุนนะคะ ดวงการลงทุนจะโดดเด่นในช่วงไตรมาสแรกของปี ถือว่าเป็นช่วงที่ดวงดี วาสนาทำงาน ชีวิตรุ่งเรืองสดใส จะคิดจะทำอะไรก็มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมาก หลังจากนั้นถือว่าดีเช่นกัน แต่ผลจากการลงทุนจะช้าหน่อย ต้องใช้เวลา ใช้ความพยายาม ถึงจะได้มาซึ่งผลตอบแทนที่ดีนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องความรักของคนมีคู่แล้วค่ะ ถือว่าเป็นปีแห่งการวัดใจเลยก็ว่าได้นะคะ ชาวราศีพฤษภที่คบกันมานานๆ จะมีเหตุการณ์เข้ามาวัดใจ ว่าคุณและคนรักมีความรักให้กันมากน้อยแค่ไหน หากผ่านปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปได้ ก็จะครองรักกันแบบยาวนานเลยล่ะค่ะ ส่วนท่านที่ยังโสดอยู่ ชาวราศีพฤษภที่ครองโสดมานานจนได้โล่นะคะ จะมีโอกาสลงจากคานแบบงงๆ เพราะอยู่ดีๆก็จะมีโอกาสได้พบรักแบบไม่ได้ตั้งใจ จังหวะที่วิ่งตามความรัก ความรักกลับยิ่งวิ่งหนีเรา แต่พออยู่เฉยๆ ความรักกลับมาหาเราเองค่ะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่เรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ เป็นเรื่องที่ควรจะโฟกัสในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือเรื่องสุขภาพร่างกายนี่แหละค่ะ บอกเลยว่ามองข้ามไม่ได้ ใครที่แข็งแรงอย่างกับช้างศึกก็ไม่เว้นนะคะ เพราะว่ามีโอกาสโดนโรคภัยจู่โจมได้ แต่อย่ากังวลใจไปค่ะ ขอให้หมั่นดูแลร่างกาย ตรวจสุขภาพประจำปี ก็จะเป็นทั้งการแก้เคล็ด และเป็นการเฝ้าระวังด้านสุขภาพเป็นอย่างดีนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับท่านที่เกิดในราศีพฤษภค่ะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ